ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ค่าใช้จ่ายอาหารกลางวันนะครับ 60 ที่เราจองไว้ 60 ที่เพราะเรามีเจ้าหน้าที่ช่วยงานด้วยนะครับ นะหัวละ 150 บาท 60 คูณก็เป็น 9,000 บาทนะครับ ค่าอาหารว่าง นะชากาแฟซาลาเปา กะหรี่พับ อีก 2,400 บาท ค่าเครื่องดื่มเบรก นะฮะ มาเมื่อกี้อาหารว่างแต่นี่ค่าเครื่องดื่มเบรก อีกหัวละ 60 นะครับ หัวละ 20นะคูณ 60 ก็เท่ากับ 1,200 บาท <coughs> ค่าเช่าห้องประชุม 3,750 บาท อันนี้ก็คิดถูกมากนะเพราะว่าใช้เวลาตั้งแต่เช้ายันเย็น ค่าทำป้ายไวนิลเวที 450 บาท ค่าทำป้าย standee ที่มีทิดบ้วนบางปลาม้าอยู่สองข้างเนี่ยนะครับที่หัวบันไดด้วย 3 ชุดชุดละ 600 บาท ก็เท่ากับ 1,800 บาท ป้ายชื่อติดหน้าอก 100 ชิ้น 755 บาท นะครับ ปากกาและสมุด 100 เล่ม 1,096 บาทนะครับแฟลชไดรฟ์60 อัน นะฮะก็ 2,607 บาท ฝรั่งซื้อมา 100 ต้น 1,300 บาท นะค่าลงคาราโอเกะ 300 บาท ถุงใส่ต้นไม้ 135 บาท นะฮะแล้วก็ซื้อต้นไม้เพิ่มเติม นะครับอีก 200 บาทในตอนแรก นะครับและมีค่าใช้จ่ายอื่นๆนะที่ไม่ได้แจ้งออกมาเป็นรายละเอียดนี้อีกประมาณ 2,090 บาท คือรวมๆแล้วเนี่ยนะฮะ เราก็จ่ายเกินไปอีก 12,593 บาท ตีซะว่า 13,000 บาทก็แปลว่าการจัดงานในครั้งนี้ นะถ้าลงทะเบียนมา 15,300 บาท ทิดบ้วนบางปลาม้าสมทบเข้าไปอีก 13,000 บาท แต่ว่ามันมีของที่เหลือเอาไว้ใช้งานต่อไปได้อย่างเช่น ปากกาสมุดนี่ก็มีเหลืออยู่หน่อยนะแล้วก็ป้าย standee ทิดบ้วนชวนคุยเนี่ยนะครับก็ เอาไว้ใช้งานอื่นได้ นี่ถ้าเรามองเป็นตัวเงินนะมันก็จะเป็นแบบนี้ ไม่เหมือนกับเวลาเราใครเข้าไปจัดทอล์กโชว์เขาก็จัดแล้วมีกำไร เป็นเงินเยอะแยะมากมายก่ายกองแต่ทิดบ้วนบางปลาม้า พูดตั้งแต่ 9:15 น.ถึง 3 โมงเย็น 4 โมงเย็น นะมีคนอื่นมาสลับบ้าง ก็ กำไร เยอะเลยครับ กำไรเยอะนะหนึ่ง ผมเป็นการพิสูจน์ว่าผมนี่ยังแข็งแรงมาก นะครับสอง ผมมีความสุขสุดๆในชีวิต ที่ได้พบปะหน้าแฟนๆรายการที่ได้มาพบกัน และโดยธรรมชาติเนี่ย ผมก็เป็นคนที่ชอบ ชวนใครต่อใครเนี่ยมากินข้าวอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว นะครับนี่อันนี้ก็ถือว่าเป็นกำไรแต่เป็นกำไรที่ไม่ได้เป็นตัวเงินเป็นกำไรที่หามูลค่าเป็นเงินเป็นทองไม่ได้ครับ และเป็นแฟนรายการที่เคารพครับ ผมเองตอนเริ่มดำริจัดงานนี้เนี่ย ถามว่ามีความห่วงใยเรื่องอะไรห่วงเรื่องเดียว กลัวว่าพอถึงวันที่ 25 นะกลัวว่าร่างกายจะไม่แข็งแรง แล้วก็ตื่นขึ้นไปคุยให้ท่านได้ฟังไม่ได้แค่นั้นเอง คือสิ่งที่กลัว นอกนั้นไม่กลัวเลย นะฮะแล้วก็จะลงเงินไปอีกเท่าไหร่ก็ไม่กลัว และประโยชน์ที่ได้รับก็คือว่า จากการที่ทดลองทำงานชิ้นนี้ ก็ทำให้เรารู้ว่า ต่อไปถ้าเราจะจัดงาน เราต้องมีงบประมาณ ประมาณเท่าไหร่ เนี่ยอย่างถ้าเป็นแบบนี้นะฮะงบประมาณก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ ตีซะว่า 30,000 บาท โอ้ย 30,000 บาทนี่ถ้าผมไม่อยากลงทุนนะ ผมบอกบริษัทผู้สนับสนุน นะฮะว่าของงบประมาณคนละ 15,000 บาทมาสนับสนุนการพบกันของแฟนๆรายการนี่โอ้ยผมว่า ท่านรีบให้เลยแหละนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว ท่านก็สนับสนุนผมมาอย่างดีแต่ว่าที่บ้วนบางมาอยากรู้ตัวเลข อยากรู้รายละเอียด ว่าถ้าสมมุติเราไปจัด นะเราจะต้องลงทุนเป็นเงินประมาณเท่าไหร่เราควรจะจัดหางบประมาณประมาณเท่าไหร่เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ไอ้การทำการเกษตรเนี่ย ถ้าเราทำการเกษตรแบบทำมาค้าขายนะ แน่นอนเลยครับ เราวัดค่าผลกำไรขาดทุนด้วยจำนวนเงิน ลงทุนไปเท่านี้บาทขายไปได้เท่านี้หักลบเรากำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่ แต่ถ้าเราทำการเกษตรแบบทำมาหากิน คือปลูกไว้กินไว้อยู่ อย่างนี้เราก็ไม่คิดค่าแรงของเราเอง นะฮะเพราะว่าเราอยู่บ้านเราเองอยู่แล้ว อันนี้ก็มีแต่กำไร ไม่ว่าจะเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยขมเลี้ยงกบเลี้ยงอะไรอะไรอะไรก็สุดแท้แต่ นะครับก็จะมีแต่ผลกำไรอย่างเดียวไม่มีขาดทุนเลย นะครับ ถ้าเราทำเกษตรแบบที่ผมเรียกว่าเกษตรความสุขหรือเกษตรรื่นรมชื่นชมอะไรก็แล้วแต่ บางทีเราไปซื้อชวนชมมาต้นละแสน แต่เราได้ยืนดูได้มองทุกวี่ทุกวัน นะแล้วบ้านเรามีสง่าราศี ลงทุนไปตั้งแสนกว่าบาท แต่ว่ากำไรเป็นล้าน เพราะว่าจิตใจอิ่มเอิบแช่มชื่น นะครับหรือว่าปลูกต้นไม้อะไร ได้มีต้นไม้ขยายพันธุ์เองแล้วก็เอามาให้กับ คนอื่นอย่างเช่นท่านอาจารย์ชวลิตและก็ท่านอาจารย์เมลิสา ท่านก็เอาต้น โฮย่ารูปหัวใจ แล้วก็โฮย่าอีกสายพันธุ์ผมไม่รู้ชื่อนะครับ มาให้ทิดบ้วนบางประมาเนี่ยก็เป็นความสุข ผมมอบพระขุนแผนไป10 องค์ให้กับบรรดาแฟนๆรายการ นะฮะที่มาร่วมงานผมก็มีความสุขมาก นะฮะว่าขอให้คุณพระคุ้มครองนะฮะนั่นก็ซ่อนความหมายไว้ว่า พกพระขุนแผนไว้นะครับ แล้วจะมีแต่ใครต่อใครรักท่าน และท่านอยากให้คนรักเราก็ต้องรู้จักให้ เป็นผู้ให้ให้รอยยิ้มให้ความรักให้ความเมตตา กำลังใจเราให้กันดีกว่า แล้วก็อภัยกันเถิดนารักษาไมตรีนี่เป็นเนื้อเพลงให้ อย่างที่บ้วนบางประมะ ขนอะไรอะไรมาให้ท่านทั้งหลาย ก็เป็นความสุขของทิดบ้วนบางประมา ทีนี้ในตอนท้ายรายการวันนั้นที่จะกลับเนี่ย มีขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ ท่านจิรศักดิ์นะขออนุญาตไม่เอ่ยนามสกุลละ ท่านเอา แผนผังที่ดินเนี่ย มาให้ผมดู นะครับ บอกว่าเนื้อที่16ไร่2ตารางวา บอกตั้งใจจะขาย แต่ก็ยังขายไม่ได้ นะครับก็ยังขายไม่ได้ แล้วก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นจะต้องปลูกอะไรดี นะฮะผมก็บอกว่าเดี๋ยวช่วยส่งเอกสารนี้ไว้ให้ผมนะแล้วก็เขียนรายละเอียดไว้ให้ด้วย แม้ปรากฏว่า ท่าน จิรศักดิ์ไม่ได้เขียนว่าที่แปลงนี้ อยู่จังหวัดอะไร อำเภออะไร ตำบลอะไร นะถ้าท่านฟังผมอยู่พอดีนะครับ ช่วยแจ้งรายละเอียดเหล่านี้เพิ่มเติม มาอีกหน่อย ก็ดี นะครับแต่เอาเป็นว่าทิ้งท้ายตรงนี้ว่า ถ้าเผื่อใคร สนใจ ที่16ไร่2ตารางวา นี่ที่ท่านเขียนมาในผังเนี่ยนะฮะ ก็จะเขียนว่า ถนนโพรงกระถิน คลองโพรงกระถิน นะฮะ ถนนราดยาง นะติดที่เลยนะครับ ด้านหนึ่งติดถนนลาดยาง อีกด้านหนึ่งติดคลองบ้านใหม่ อีกด้านหนึ่งติดคลองโพรงกระถิน โอ้โหที่สวยมาก นะครับเกือบจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ มันแหว่งไปนิดหนึ่งไอ้ตรงท้ายที่เนี่ย แล้วก็มีบ่อน้ำด้วย16ไร่2ตารางวา นะฮะไม่ได้แจ้งราคาขายมาท่านบอกมาเลยนะครับท่านเจรศักดิ์ช่วยบอกมาด้วย ผมจะได้ช่วยประกาศขายว่าถ้าเผื่อคนที่เขาอยากได้ นะเขาจะได้ มาซื้อหาไป แต่วันนั้นท่านบอกกับผมว่า ในเมื่อขายไม่ได้เนี่ยคิดอยากจะปลูกต้นไม้ จะปลูกอะไรยังไงดีนะฮะซึ่งผมจะเล่าให้ท่านได้ฟังต่อไปนะครับ ท่านผู้ฟังสงสัยเพิ่มเติมก็ ส่งจดหมายถึง ทิดบ้วนบางประมะตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม 73140 หรือถ้าจะส่งไลน์ก็ @BUAN 2494 นะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมาย เติบโตมา 40 ปีตามมานะมีน้องสีก็ใช้ ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใคร ใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้า เพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก NPK และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร 16 8 8 พลัง 2 สูตร 16 12 8 พลัง 2 สูตร 16 20 0 และสูตร 15 15 15 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน